สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเจ๊แดงมื้อนี้ ในคลิปแม่เล็กหวยเด็ดเนาะค่ะเนาะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้แม่เล็กหวยเด็ดเนาะค่ะเนาะ นำเสนอเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เป็นหยังคืออันนี้มาโชว์ติ โชว์ซื่อๆ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ วิ่งเงินล้านคนตระกูลแสนสุขก็เข้า 4 เข้า 5 งวดก่อนก็เข้า 9 งวดก่อนก็เข้า 7 เนาะค่ะ เข้ามาแล้ว จับตามองวิ่งตัวเดียวเข้าค่ะเนาะ จับคู่อาจสิพลาดถูก แต่ว่างวดนี้น่าจะไม่พลาดนะคะ ถ้ามา 4 นะคะ ถ้ามา 4 แม่เล็กหวยเด็ด หาข้อมูลก่อนค่ะท่านผู้ชม จั่งไป เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สั่งซื้อครีมก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ เจ๊แดงก็อาบน้ำแล้ว สิเว้ากลางคืนนี่บ่เห็นหน้ากัน เพราะว่าบ่ได้ทาแป้งเนาะค่ะเนาะ บ่ได้หวีผม ใส่ชุดบ่สุภาพ ใส่ชุดนอนเนาะค่ะ ก็เลยบ่โชว์หน้าในตอนกลางคืน คอลลาเจนทองคำค่ะ เจ๊แดงทาแล้วอาบน้ำมาเมื่อกี้ก็ทานะคะ ทาทุกคืนเลย ไม่เว้นค่ะ เอามาไว้ในห้องนอนจั่งซี้ ก็ได้ทาง่าย บ่หลงบ่ลืมเนาะ ถ้าไปไว้ในตู้เย็นหน้าร้อน ร้อนๆ อากาศร้อนๆ ไปไว้ในตู้เย็นได้ค่ะ หน้าก็จะชุ่มฉ่ำ ก็จะเด้งอีกต่อหนึ่งเนาะค่ะ ในนี้อากาศมันเย็นแล้ว มื้อนี้บ่หนาวปานใดค่ะ อีสานตอนบน อีสานตอนบน อีสานตอนใต้ ครีมชุดละ 1,100 บาทค่ะ ไปถุงตีฟองอย่าเอาทิ้งเด้อค่ะ ใส่สบู่ก้อนเล็กก้อนน้อย เบิดจนเกลี้ยงค่ะท่านผู้ชมเนาะ แต่ขอบอกสบู่อันนั้นแข็งค่ะ บ่เบิดดอกเนาะ ต้องใส่ถุงตีฟองจั่งสิเบิด แต่ว่าตัวนี้น่ะ เบิดทุกอย่างค่ะ เพราะว่ามันนุ่ม มันอ่อน มันละลายง่ายเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ผู้ทาแต่หน้าก็ตัดเคิ่งทาค่ะ สบู่เจ๊แดงคนเดิมนะคะ ตัวนี้แกะมาใส่เป็นนั่นเลย สบู่เจ๊แดงคนเดิมนะคะ ปีใหม่วันที่ 1 เจ๊แดงสิแจกของกำนัล จักผู้ใดสิได้อีหยังหลายอย่างหลายแนวเนาะค่ะเนาะ วันที่ 1 สั่งเข้ามาที่ 1 จะได้ของขวัญอะไรเนาะ เนาะ ก็สั่งกันเข้ามาได้เมื่อวันที่ 1 นะคะ สายทหารคือบ่จับคู่มาให้ งวดก่อนน่ะ จับคู่มาให้ น่าสิคนละอย่างเนาะค่ะเนาะ โชคดีจงเป็นของท่าน 60 ล้าน วิ่ง 60 ล้าน 6 มาล้านเปอร์เซ็นต์ บนหรือล่าง บ่บอกนะคะเนาะ แล้วก็อาจารย์ธนโชติวิ่ง 4 ละ วิ่งเพิ่นบ่เคยผิดจักเทื่อเด้ค่ะ อาจารย์ธนโชติเนี่ย ตั้งแต่วิ่งมา ตั้งแต่นี้มา ตัววิ่งนะ ตัวนี้ก็บ่เข้าตัวตรงก็เข้าตัวรองอยู่เด้ค่ะ บ่เข้าตัวรองก็เข้าตัวกันอยู่ อาจารย์ธนโชติบนนะนะ ตั้งแต่แนมมาน่ะ ถูกแทบทุกงวด บ่แม่นแทบทุกงวด ทุกงวดเลยล่ะ ที่นำคลิปมา นอกจากว่าคลิปใดที่บ่ได้เอานำเพิ่น เพิ่นก็สิเล่นโตจักหน่อย ถูกแล้วก็ช่วยทำบุญเพิ่นนะคะ ช่วยค่าครู ค่าวิชาเพิ่น เพราะเพิ่นมีกำลังใจเนาะค่ะ วิ่ง 4 43 45 47 เจ๊แดงบ่ได้เล่น 43 ข้างล่างแม่นขั้นเทพนะคะ อันนี้แม่นหยัง แม่นโคตร บนโคตรแม่น ล่างแม่นขั้นเทพ วิ่ง 5 ล้านเปอร์เซ็นต์ วิ่ง 5 ล้านเปอร์เซ็นต์นี่ 3 กับ 7 ใส่ 31 53 37 59 ล่างเขาเจ้าคือดับ 5 ดับ 5 ก็มาใส่ 72 75 ย้ายขึ้นไปข้างบนก็บ่ได้ เพราะว่านี่มีแล้ว 25 เออ 25 42 มาแล้ว มาเร็วก็ที่ 42 ค่ะ 72 ค่ะ 09 ค่ะ ใบได้จริงค่ะ ใบไหนจริง อันนี้คมชัดเลยค่ะ ชัดแจ๋วเลย อันนี้มัวมัวเงาเงา อันนี้ก็ชัดเจน ตัวใหญ่เงานิดหน่อย แต่ 72 มันตัวเล็กค่ะ ขอบใหญ่คือของแท้เพิ่นว่า โอ้ย เขาเจ้าแคปมาจั่งใดก็ อันนี้บ่มีขอบนะคะ 42 ไม่มีขอบ เขาเจ้าว่าอันนี้บ่ อันนี้ก็บ่มีขอบ อันนี้เลขลับวงในกองฉลาก ขอให้มา 52 เนาะค่ะเนาะ ขอให้มา 52 ขอให้มาเหมือนงวด 85 นั้นเนาะค่ะเนาะ เอาไปเบิ่งแม่เล็กหวยเด็ด อ๋อ อาจารย์นั่นให้มาค่ะท่านผู้ชม ไอ้มาแล้ว แม่เล็กหวยเด็ด สามตัวก็มีค่ะ เจ๊แดงบ่คัดลอกออกมาให้ งวดก่อนเพิ่นก็เข้า 757 เนาะ หลายตัวเนาะ หลายตัวค่ะ เดี๋ยวมันเด้อค่ะ เดี๋ยวจั่งแคปหน้าจอ มี 35 15 65 85 95 ข้างล่างก็ 42 24 67 68 ค่ะท่านผู้ชมเนาะ 5 ไม่มา 6 ก็จะมาละมั้ง ใครโทรมา โอ้ อาจารย์มังกรฟ้า จะมาได้ตัวใด เดี๋ยวเจ๊แดงเขียนให้นะคะ ลองเบิ่งซั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอา 97 94 50 59 นะคะ นี่คือล่างนะคะ ล่าง ล่าง อาจารย์มังกรฟ้าก็ให้ที่ อันนี้คือบนนะคะ ล่างเด้อค่ะ นี่ล่าง ล่างอยู่ข้างบนนะคะ ค่ะ ล่างอยู่บน 97 94 50 เอ้า 50 59 ค่ะ โอ้ย ขอโทษขออภัย 50 59 เจ๊แดงไปเขียน 50 59 เขียนผิด ผิดตลอดค่ะ นี่ก็ผิด เอา บนวิ่ง 5 ล่างวิ่ง 9 425 415 579 659 ค่ะ เอามาทั้งบนทั้งล่างนี่เลย 59 นี่นะ แล้วก็ 79 เนี่ย เอา 151 25 ค่ะ ซั่นก็ 79 59 ซื้อบน ซื้อล่าง แล้วก็ 15 25 ซื้อแต่บนนะคะ เอา ล่างก็ติด 5 กับ 9 วิ่ง 5 อาจารย์มังกรฟ้าเด้อค่ะเด้อ เพิ่นสิขี้คุยบ่ <laughs> ย้านเพิ่นขี้คุยก็เลยบ่ให้ เอา กับแม่เล็กหวยเด็ดค่ะท่านผู้ชมเนาะ แม่เล็กหวยเด็ด มี 95 คือกันตัวละ มี 15 คือกัน เอ้า มี 15 เหมือนกัน แล้วก็มี อ้าว คือกันอยู่ที่ 15 เนาะค่ะ กับ 95 85 ก็มีบน นี่คือสูตรแม่เล็กหวยเด็ด เอา สามตัว สามตัวเพิ่นได้อะไร เดี๋ยวเจ๊แดงหาให้ สามตัวเพิ่นเอาหยังใส่ เพิ่นเอา 4 กับ 6 กับ 7 กับ 8 กับ 3 ค่ะ อ้าว หลักร้อย นี่แหละก็สิหลายตัว หลักร้อย หลักร้อยเพิ่นเฮ็ดมาหลาย ค่ายย้ายอยู่ เจ๊แดงเลยบ่เอาลง หลักร้อย ให้ท่านผู้ชมจับเอาเนาะค่ะ ได้แก่ 4 ได้แก่ 3 ได้แก่ 6 ได้แก่ 7 แล้วก็ 8 ค่ะ หลักร้อยหลายโพดเด้อ ก็เลยจับคู่ออกมาหลายซั่นตั๊ว 435 415 635 615 เอา ท่านผู้ชมเบิ่งนี่ดีกว่า ค่ะ 435 635 735 835 335 415 615 715 815 315 เอา 15 กับ 35 ค่ะ คือตัวเด่นเนาะค่ะเนาะ คือบนนี่ค่ะ คือบน ล่างนี่ก็คือ 24 42 กับ 67 เนาะค่ะ บน แต่ว่าเป็นบนได้นะคะ เป็นบนได้เนาะ บนล่าง สามตัวฟันเท่ากัน 10 ชุด อ๋อ บนฟันไปที่วง 35 กับ 15 ค่ะ เอา ขอบคุณแม่เล็กหวยเด็ดนะคะเนาะ ส่งเข้ามาให้ เพราะว่าอันก่อนเพิ่นเข้าเนาะค่ะเนาะ อันก่อนเพิ่นเข้า เจอละ เจ๊แดงสิให้เบิ่งที่เพิ่นเข้า อันนี้งวด 30 นี่ค่ะ 757 เจ๊แดงมันหลายโพด เจ๊แดงก็เลยบ่ลงให้ท่านผู้ชมเนาะ มันก็เลอะเยอะตัวนี่ 757 ค่ะท่านผู้ชมเนาะ หมื่นแรก 600 อ๋อ 600 ได้เงินหมื่น ลงทุน 600 ได้เงินหมื่น อ่ะ เทียบมันพลาดจะละ นี่คืองวดก่อน นี่คืองวดก่อนนะคะ บน 753 ก็เข้าทั้ง 7 เข้าทั้ง 57 เข้าทั้ง 85 นะคะเนาะ มีเก้าตัว งวดนี้เพิ่นคือให้มาหน่อยเด้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ้าว สาม ห้า 15 เพิ่นจ้ะ 15 ตัวนะคะ แต่เข้าล่างเข้าบนก็คุ้มค่าอยู่เนาะ เพิ่นก็เน้นให้ที่ 57 กับ 52 เนาะ 50 55 มาออก 85 กับ 57 นะคะ งวดนี้เพิ่นก็ นี่ค่ะ งวดนี้มาหน่อย ก็เน้นขอให้ออก 24 เนาะค่ะนะ 15 บ่ได้ซื้อเด้อค่ะ 35 ก็บ่ได้ซื้อ เป็นอันใดถึงไม่มักเนาะ เอาท่านผู้ชม อุ๊ย 15 ซื้ออยู่ ของแม่สว่าง ท่านผู้ชม พิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อแม่เล็กหวยเด็ดเนาะค่ะเนาะ เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ